กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ร่วมสนองพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในโครงการทหารพันธุ์ดี สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงพระราชทานราชานุมัติให้หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาเข้าร่วมโครงการทหารพันธุ์ดีจำนวนสองโครงการ คือโครงการผลิตพันธุ์ปลานิลจิตรลดาพระราชทาน และโครงการส่งเสริมความรู้การผสมเทียม และการเลี้ยงโคกระบือให้กับเกษตรกร ปัจจุบันหน่วยบัญชาการทหารพัฒนามีหน่วยขึ้นตรงที่เข้าร่วมโครงการทหารพันธุ์ดีจำนวนหกหน่วย ได้แก่หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สิบสี่ จังหวัดตราด หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สามสิบห้า จังหวัดเชียงราย หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่สิบสี่ จังหวัดปัตตานี หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสอง จังหวัดบุรีรัมย์ และหน่วยส่งเสริมการเกษตรและสหกรณ์ที่ ห้า จังหวัดสุรินทร์ รับผิดชอบดำเนินการโครงการผลิตพันธุ์ปลานิลจิตรลดาพระราชทาน สำหรับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสาม จังหวัดศรีสะเกษ และหน่วยส่งเสริมการเกษตรและสหกรณ์ที่ ห้า จังหวัดสุรินทร์ รับผิดชอบดำเนินโครงการส่งเสริมความรู้การผสมเทียม และการเลี้ยงโคกระบือให้กับเกษตรกร โครงการผลิตพันธุ์ปลานิลจิตรลดาพระราชทาน มีการดำเนินการโดยหน่วยประสานขอรับพระราชทานพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ปลา จากศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญศิริ มาเพาะพันธุ์และอนุบาลลูกปลาจนมีขนาด สาม เซนติเมตร แล้วจึงประสานให้ศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญศิริทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเพื่อพระราชทานให้กับราษฎรที่มีความต้องการ โดยในปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก หน่วยสามารถผลิตและแจกจ่ายลูกปลาได้รวมจำนวน สี่แสนหนึ่งหมื่นหกพัน ตัว โครงการส่งเสริมความรู้การผสมเทียมและการเลี้ยงโคกระบือ หน่วยเข้าประสานและวางแผน ร่วมกับเจ้าหน้าที่ศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญศิริในการส่งเสริมความรู้การผสมเทียม การเลี้ยงโคกระบือ ถ่ายทอดความรู้ให้กับเกษตรกรในพื้นที่เป้าหมาย เพื่อสร้างปราชญ์ชาวบ้าน และขยายผลไปสู่ชุมชนต่อไป ผลการปฏิบัติด้านโค ได้ดำเนินการเหนี่ยวนำแม่โคให้เป็นสัตว์โดยใช้ฮอร์โมน ผสมเทียมโดยใช้น้ำเชื้อโคแช่แข็งนทพตรวจและยืนยันการตั้งท้อง ตลอดจนช่วยเหลือเกษตรกรในการทำคลอดและติดตามผลลูกโคเกิด ในส่วนการปฏิบัติด้านกระบือ ได้ดำเนินการจัดทำประวัติกระบือพระราชทาน เจาะเลือดตรวจสุขภาพ ทำวัคซีนป้องกันโรคคอบวม ตรวจและยืนยันการตั้งท้อง ทั้งนี้ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้กรุณามอบนโยบายให้ทุกส่วนราชการในหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ให้การสนับสนุนการดำเนินงานของโครงการอย่างเต็มขีดความสามารถ เพื่อตอบสนองพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในการผลิตและสะสมสำรองพันธุ์พืชพันธุ์สัตว์พระราชทานให้กับราษฎรที่ได้รับความเดือดร้อน ตลอดจนการส่งเสริมความรู้การผสมเทียมและการเลี้ยงโคกระบือ เพื่อให้ราษฎรมีองค์ความรู้ สร้างรายได้ สามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืนสืบไป